ครับผมคลิปนี้จะพาพี่น้อง มาเสียบยอด ครับตัวนี้ก็เป็นส่วนส้มที่ผม ตัดยอดมันมาเนาะครับ มีหลายสีพี่น้อง พอเราตัดแล้วเราก็เอา ว่านหางจระเข้ ทายอดทารอยตัดนะครับ มันจึงจะบ่ได้แห้ง แผลของเพิ่นจั่งบ่จะบ่แห้งครับผม ว่านหางจระเข้ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ฝานบางๆเนาะครับ เสียนบางๆนะครับผม แล้วก็เอาทา ว่านหางจระเข้ ทาวุ้นมัน เพื่อไม่ให้ มันแห้งเนาะครับ แผลมันจึงจะบ่ได้แห้ง เนาะครับผม เดี๋ยวจั่งเบิ่ง ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ครับพอเสร็จแล้วกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อไว้ป้องกันแสงแดดนะครับเพราะว่ามันจะร้อนยอดมันจะเน่าจะเปื่อยนะครับ ดูดความชื้นนำนะครับผม ครับก็มาติดตามคลิปหน้ากันนะครับ อีกหนึ่งเดือนพี่น้องว่าจะเป็นจะคืบหน้าไปส่ำใดเนาะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้ติดตามเกษตรครัวอีสานครับผมสำหรับวิธีเสียบยอดสลับสีสลับดอกนะครับแล้วก็เอาคูมางุ้มไว้ หรือจะใส่ ถุงพลาสติกก็ได้นะครับผม ป้องกันแสงแดดไม่ให้หรืออากาศหลายจนเกินไป ครับผมคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ